สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 99นะครับวันนี้มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับว่าทิศทางจะไปในทางไหนนะครับวันนี้ก็มาหามุมมองทั้งลงทั้งขึ้นนะครับว่ามัน พอจะไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับก็ อยู่กับกราฟ bitcoin แบบกลับหัวสเกลนะครับก็เดี๋ยวมาดูกลับหัวกันนิดนึงนะครับซึ่งทรงนี้นะครับเคยดูไว้ตั้งแต่ในช่วงประมาณ 15,000 ถึง 16,000ว่ามันอาจจะเกิด pattern Head and Shoulder ในการกลับหัวนะครับช่วงเดือนธันวาลองย้อนกลับไปฟังคลิปดูนะครับ มันก็ลงมาตาม step ของมันนะครับแต่บังเอิญนะครับ Head and Shoulder ส่วนใหญ่จะมองไว้เป็น จุดลงมากกว่านะครับสำหรับสาย sell เพราะว่าถ้ามันเป็นทรง Head and Shoulder ส่วนใหญ่เขาเอาไว้ sell นะแต่ผมน่าจะพิสดารหน่อยหนึ่งก็เอามากลับหัวกันดูเล่นนะครับก็มองว่ามันเป็น ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนตอนขาขึ้นแล้วมันลงอ่ะอันนี้มันเป็นช่วงขาลงแล้วกลับขึ้นแล้วผมกลับด้านสเกลกราฟมานะครับซึ่งทำให้มองว่า Head and Shoulder ตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างพิสดารหน่อยนึงนะครับซึ่งพอมันทำไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวาเสร็จนะครับแล้วลงมาหลุด neckline นะครับเนี่ยจุดเนี้ยหลุดมาเสร็จแล้วก็มา retest จุดที่ก่อนที่มันจะขึ้นไปทำไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็กลับมา test neckline ถูกต้องไหมก่อนหน้านั้นนะครับก็ วิ่งกลับมาที่เดิมแทนที่มันจะลงต่อไปเลยใช่ไหมนะครับแต่บังเอิญนะครับอันนี้มันเป็นการวิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าเรากลับหัวมันเป็นการวิ่งขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับมันเหมือนกับว่า เวลากราฟที่มันวิ่งขึ้นกับวิ่งลงลงมันจะได้ง่ายกว่านะลงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเวลาราคาลงหนักๆเกิด panic sell อะไรต่างๆก็แนวรับก็หายหมดมันก็ทำให้ลงไวนะครับแต่ขาขึ้นเนี่ยเวลามันขึ้นไปส่วนใหญ่เจอทั้งสาย sell สายอะไรต่างๆต่อมีอะไรนะครับทำให้ขาขึ้นขึ้นยากนะก็เลยกลายเป็นกับว่าคือมันไม่ผ่านเส้นเทรนตรงนี้นะครับก็เลยทุบกลับมาอีกครั้งหนึ่งพอ retest อีกทีนึงเนี่ยเส้นเทรนตรงนี้ดันหลุดลงมาแล้วนะครับนะดันหลุดลงมาแล้วก็เลยมองว่ามันยังอยู่ในทรง Head and Shoulder นะครับสำหรับมุมมองส่วนตัวนะครับยังอยู่ในโซน Head and Shoulder นะครับก็ มันก็น่าสนใจนะครับในกราฟนี้ซึ่งถ้าไปมองเป็น Head and Shoulder Day นะครับนะเดี๋ยวดูนะถ้ามันเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับก็ วางไว้อย่างนี้นะครับ ไหล่ซ้ายหัวนะครับ ไหล่ขวาแล้วก็ลงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงราคามันจะต้องตัดเส้นสีแดงนี้ลงนะครับก็เท่ากับว่า ถ้าจะลงประมาณนี้นะครับ วีคมันจะต้องไปปิดต่ำกว่า 27,300 นะครับ เท่าว่าคืนนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันนะเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะต้องปิด week นะหนึ่งเลยทำไมต้องไปมองว่าปิด week ถึงจะต้องมันจะต้องปิด week แล้วมันถึงจะลงเงี้ยเหตุผลก็คือหนึ่งเลยเส้นเทรนนะครับอันนี้กลับหัวกราฟมาเป็นกราฟปกติ เส้น trend downtrend เนี่ยตรงเนี้ยนะครับจาก 69,000 วัดลงมาที่ เท่าไหร่เนี่ย 31,700 นะครับแล้วก็ ลากลงยาวมานี่ตรงนี้เลยนะครับที่มันขึ้นมาชนตรงเนี้ย ที่มันขึ้นมาชนตรงนี้แล้วย่อนะครับแล้วขึ้น test อีกทีหนึ่งปรากฏว่าเบรกขึ้นได้นะครับเท่ากับว่าจุดเนี้ยนะครับตอนนี้แท่ง week อ่ะถ้าเราดูเป็น week อ่ะนะครับเนี่ย แท่งนี้มันยังไม่ปิด นะครับแท่งนี้มันยังไม่ปิดเท่ากับว่ามันอาจจะปิดต่ำกว่าตรงนี้ได้ ปิดต่ำกว่าเทนะเหมือนกับว่าเนี่ยในอดีตนะครับคือมันขึ้นมาเสร็จเนี่ย แทนที่ มันจะไปปิดนอกเส้นเทรนใช่ไหมนะครับแต่มันมาปิดข้างในเท่ากับว่าถ้าเราดูเป็นแท่งปิด มันก็อาจจะลงต่ออย่างเงี้ยนะครับแต่นะครับขณะนี้มัน ราคา 29,800 ถ้ามันจะปิดต่ำกว่านั้นนะครับเท่ากับว่ามันต้องปิด 27,700 ลงมานะครับ ถามว่าทันไหมมันต้องดูว่าคืนนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรนะครับเท่ากับว่าแท่งเนี้ยบวกในเดือนตุลาเลยเนาะ week ปิดที่ 9.9% นะครับเดือนนี้บวกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดือนนี้บวกมา 10% แล้วนะครับสำหรับแท่งเดือนนะเดือนตุลาถือว่าค่อนข้างเข้าในสถิติของเดือนตุลาทุกๆปีย้อนหลังมานะครับส่วนใหญ่มันจะบวกนะครับก็บวกประมาณอันนี้ประมาณ22วันแล้วนะครับบวกมาประมาณ 10% ซึ่งผมคาดการณ์ไว้ว่าบวกถึง 19% นะ แสดงว่ามันจะเพิ่มมาอีก 9% เลยถ้า 9% ก็เกือบเกือบเท่าตัวก็ถ้าจาก 26,000 นะก็ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับอันนี้เดาเอานะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ นะแต่ทีเนี้ยถ้าเรามองเป็น Head and Shoulder ของ Day เนี่ยนะครับในการที่มองว่ามันจะลงมา ตัดเทรนนะครับเทรนเนี้ยนะครับที่มองเป็น trend uptrend ขึ้นไปเนี่ยนะครับวัดจากจุดที่มัน หลุดเทรน ต้องไล่ก่อนนะอันนี้คือเทรนลงถูกต้องไหมนะครับหลังจากมันหลุดเทรนลงเสร็จมันก็กลายเป็นเทรนขึ้นถูกต้องไหมหลังจากเทรนขึ้นเนี่ยผมวัดจากตรงนี้นะครับเนี่ย วัดขึ้นมาเลยนะครับเอาจุดที่มันมาชนกันเนี่ยแล้วเด้งกลับนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเทรนขึ้น ถ้าเกิดคืนนี้นะครับมันปิด week ไม่ได้เป้าอ่ะคือปิดต่ำกว่า 27,700 ถ้าว่ามันปิดในฐานเนี่ย มันก็จะมีโอกาสหลุดเส้น trend ขึ้นอ่ะกลายเป็นเทรนลงยึกยักยึกยักลงมาถูกต้องไหมนะครับทีนี้มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ หลังจากการวิเคราะห์ ผมก็ประเมินอยู่หลายหลายหลายวันตั้งแต่วันศุกร์มาละนะครับ หลังจากเหตุผลที่มัน เบรกเส้นเทรนออกไปนะครับเท่ากับว่ามันยังไม่จบ เทรนขึ้นยังไม่จบวิ่งต่อนะครับจุดต่ำสุดก็น่าจะเป็น 24,800 ถูกต้องไหมนะครับเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาขนาดเนี้ยเด้งกลับขึ้นมานะครับก็เลยมองว่ายังอาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันอาจจะลงมาไม่ทันผมเลยให้น้ำหนักผมว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ 7 โมงเช้า week ปิด 20,000 week ปิดสูงกว่า 30,000 แล้วกันนะครับสูงกว่า 30,000 เนี่ยอาจจะทำให้ bitcoin เนี่ยลากไปแบบว่า ไม่ให้ทัน คนที่ไม่ทันขึ้นรถไม่ทันตั้งตัวนะครับนะก็อาจจะตกรถกันไปเลยนะครับก็อันนี้ก็มุมมองส่วนตัวนะก็คือมองว่านะครับถ้าเจ้าจะเข้านะครับเจ้าจะลากนะครับก็อาจจะไม่ทันได้ขึ้นรถเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ตอนนี้คนก็มองลงกันหมดนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้ามันจะไม่เป็น head and shoulder head and shoulder ลงมาเนี้ยนะครับเท่ากับว่าราคามีต้องลากขึ้นนะอันนี้คือสงสัยไว้ก่อนนะครับก็ยังอยู่ใน pattern กลับด้านสเกลอยู่นะครับทีนี้ นะครับหลังจากนะครับที่มองเป็น head and shoulder พอมัน test จุดนี้เสร็จเนี่ยนะครับ เป้าต่อไปนะครับมันน่าจะมาอยู่ประมาณ 40,000 กว่าในระยะยาวนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น neckline ที่ 2 ก็กลับไป test ตรงนี้แล้วก็ลงต่อเท่ากับว่านะครับ เทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับอันนี้ผมกลับหัวนะเทรนขาขึ้นตรงนี้เท่ากับว่ามันลงครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วกว่ามันจะต้องสร้าง เขาเรียกว่าสร้างราคาใหม่ สร้างจุด high ใหม่นะครับเพื่อทำให้มันเป็นเทรนนะครับนะก็เหมือนกับตรงนี้นะครับเนี่ยขาขึ้นนะครับ เอ้ยขาลงนะครับผมก็กลับด้านจนงงเองนะครับอ่ะนี่ขาลงตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนกันนะพอมันหลุดขาขึ้นมาเนี่ยพอมันหลุดมาเสร็จเนี่ยมันลงลึกมาเสร็จแล้วมันขึ้น test ตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นจุดที่1นะก็เหมือนจุดเนี้ยนะครับ เนี่ยจุดที่1ถูกต้องไหมนะครับจุดที่2อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดที่2เนี่ยอันเนี้ยลึกพอสมควรนะแล้วไม่มา test เส้น trend downtrend เลยไม่มา test เลยนะลงลึกไปหนักกว่าเดิมอ่ะก็คือ1เลยขาลงมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ขาขึ้นอ่ะผมว่ามันต้องมี test แน่นอนนะครับมันต่างกันนะครับก็คือ1เลย คนที่มันจะขายมันเยอะกว่าใน ขายทำกำไรอ่ะดีกว่าขายขาดทุนอ่ะถ้าขายขาดทุนอาการจะประมาณนี้ไม่มีการ test ตรงนี้เลยนะ test อีกทีนึงก็คือกลับเทรนไปเลยนะครับอันนั้นอ่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับ ลบก่อน งงนะงงไหมนะครับก็ส่วนตัวคือมองว่าถ้ามันจะสร้าง จุด high ใหม่เพื่อทำเป็นเทรนไว้ retest นะครับเนี่ยมันจะต้องทำจุดที่ลึกกว่านะครับลึกในที่นี้หมายถึงว่า high ที่สูงกว่านี้นะครับ เพื่อทำจุดลงนะตอนนี้มันถ้าถามว่าตอนนี้จะย่อในเรื่องของ RSI ที่มันสูงอ่ะ1ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี้ย ถ้าเกิดมันจะย่อจริงผมว่าก็ย่อได้แถวประมาณ 20,000 29,000 28,600 หรือประมาณ 29,300 อยู่แถวๆนี้ไม่น่าจะหลุดลงไปนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่า week จะปิดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน Fibo เนาะนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับก็วิเคราะห์ไว้ในเรื่องของเทรนนะครับทีนี้ไปดู Fibo บ้างนะครับ Fibo นี่ก็เป็นตำแหน่งที่ใช้เข้าของ future นะครับ ก็อยู่ที่คนเอาไปใช้อีกทีนึงนะ Fibo ผมก็ดูงงหน่อยแหละเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับก็สำหรับเส้นเทรนนะมันเยอะนะครับก็คือมันเป็นจุดที่เอาไว้ เทรดที่จุดที่สำคัญนะครับเราก็ผมจะดูในช่วงของกับหัวสเกลกราฟเหมือนเดิมนะครับก็หลังจาก retest จุดแรก 28,300 นะครับ ดูตรงนี้นี่มีการ retest นะครับเล็กๆเนาะเนี่ย retest เพราะว่าผมดูเป็น day นะถ้าดูเป็น4ชั่วโมงจะเห็น รายละเอียดมากกว่านี้นะครับในการไม่ผ่านฐานไม่สามารถกลับขึ้นไปได้ อันนี้จุดสีแดงเส้นสีแดงนี่เดี๋ยวดูนะครับก็จะเป็นจุดขายแรกนะครับที่เข้ามาในฐาน 28,300 ถึง 30,966 นะครับก็จะเป็นการ retest 75% ก็ไม่ผ่านนะครับก็หลุดลงมานิดนึงนะครับผมก็เลยวางเส้นเทรนที่มันมีการ rebound ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ นี่นะครับเมื่อกี้มันปิดแท่ง1ทุ่มนะครับยังไม่ปิดนะครับนี่ ถ้าเกิดว่านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับราคามันปิดสูงกว่า 30,000 นะครับ เดี๋ยวต้องดู day นะครับ ถ้าปิดสูงกว่า 30,000 นะครับเท่ากับว่ามันมีโอกาสไปที่ 32,300 นะครับแล้วก็จะกลับมา retest ที่ 30,900 กว่าหรือ 31,000 นะครับเพื่อไม่ให้หลุดเข้ากรอบ 62% ก็เท่ากับว่ามันจะจบฐานนี้ละ มันจะจบฐานนี้นะครับ แล้วก็ถ้า retest ผ่านก็จะลงมาที่ 37,000 นะครับอันนี้เป็น Fibo เล็กนะครับในฐานใหญ่นะครับส่วนฐานใหญ่เนี่ย87ถึง62นะครับ 26,000 ถึง 37,000 นะครับถ้าฐานใหญ่เนี่ยพรุ่งนี้ไปปิด สูงกว่า 30,000 นะครับราคาก็มีโอกาสที่จะหลุด 32,000 เพื่อมา 37,000 คราวนี้ทุบหนัก 37,000 ลงมา 32,000 นะครับอันนั้นก็จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าราคาปิดต่ำกว่า 20,000 เท่าไหร่ดี นะครับ ปิดต่ำกว่า 28,300 ลงมานะครับ ก็จะเกิดทรงที่ผมพูดไปเมื่อกี้ในต้นคลิปนะครับ ซึ่งมันมองแล้วมันก็ดูแล้วเงียบๆมันไม่น่าจะลงได้ขนาดนั้นนะก็เลยมองว่าไม่น่าเกิดขึ้นนะครับให้เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับแต่ก็การเทรดแต่ละคนก็ควรจะมี SL นะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูแท่ง day เนี่ยนะครับมันอยู่ต่ำกว่า 75% นะครับ retest 75เนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับถ้าดูเป็น4ชั่วโมงนะเดี๋ยวดูว่ามันมี retest กันได้หรือเปล่า นี่หลายแท่งพอสมควรนะครับในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับมีแท่งเดียวเนาะนะครับวันที่22ประมาณ 7 โมงเช้า นะครับลงมา test ที่ 26,000 29,648 นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับถ้า test ผ่านนะครับก็ไปต่อนะครับ ดูนะครับก็คือ1เลยนะครับถ้าวางเส้นเทรนแล้วมันเบรกกรอบมาขนาดนี้คือการเบรกของมันอะยกมาสูงพอสมควรนะ แล้วก็ดูแล้วเวลามันอาจจะไม่ทันนะครับ ก็เป็นไปได้ที่ว่าราคาจะต้องไปต่อนะครับซึ่ง RSI นะครับมันสูงก็จริงนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่น week เนี่ยมันก็ยังดูดีอยู่นะครับมันก็ยังดูดีอยู่ นะครับ ก็เลยมองว่าเอียงไปทางขึ้นมากกว่านะครับก็ลุ้นกันยาวๆนะส่วนฐานนี้นะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่มีของเนี่ยนะครับแล้วดูมุมมองเนี่ยพอจะหาจุดขึ้นรถได้ไหมนะครับก็รักษา SL ไว้ต่ำกว่า 29,490 กว่าหรือ 29,500 ถ้าไม่โดนเขี่ยในจุดนี้นะครับแนวรับแถวนี้ก็ยังกดได้นะครับก็มี SL อย่างน้อยยิงไปนะครับเนาะก็เสียแค่ค่า SL นิดเดียวเองนะครับก็อย่า overtrade นะครับไม่ overtrade ก็เล่นสบายนะครับยิงได้หลายรอบเนาะนะครับวิธีการเล่นก็แล้วแต่แต่ละคนอีกทีนึงนะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ